ออเดอร์น้ำพริกล็อตแรกจัดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับคุณสำหรับออเดอร์5บ้านนี้นะครับผมที่มาอุดหนุนกันแม้กระทั่งยังไม่ได้เห็นของเลยก็ขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุนผมมาตลอดขอบคุณจากหัวใจผมเลยครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงและก็คำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณจากหัวใจผมเลยครับส่วนน้ำพริกล็อตสุดท้ายก็ยังเปิดรับออเดอร์อยู่นะครับพะโล้ปิดรับออเดอร์แล้วครับผมเจอกันปีหน้าเลยครับน้ำพริกและก็แคบหมูเช่นกันครับผมปีนี้ผมจะใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองการขายของของผมผมจะเปิดแค่ปีละเดือนเท่านั้นครับอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ใช้ชีวิตที่ผมต้องการตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมใช้ชีวิตมั่วเกินไปนี้ผมไม่ได้ค่อยดูแลสุขภาพของตัวเองเลยผมคิดว่าผมกำลังจะไปผิดทางครับผมกำลังเดินย้อนกลับที่เดิมต้องดูแลตัวเองครับขอให้ได้ตื่นเช้ามาได้ออกกำลังกายแค่นี้ก็พอครับอีกออเดอร์สุดท้ายผมรับชุดเล็กด้วยนะครับผมปกติมีแค่ชุดใหญ่ครับเล็กสำหรับคนอยู่คนเดียวครับน้ำพริกปลาทูแมงดาก่อนหน้านี้ไม่มีชุดเล็กนะครับตอนนี้ผมเปิดแล้วครับพี่ๆที่อยู่เมืองนอกกำลังจะกลับเมืองไทยเดือนหน้าเขาสั่งออเดอร์ไว้ตัวนี้ผมจะเปิดรับออเดอร์ค้างไว้นะครับผมถ้าพร้อมตอนไหนก็ทักหาผมได้เลยครับผมจะซื้ออุปกรณ์และทำจัดส่งให้อีกรอบหนึ่งครับที่ผ่านมาผมซื้อแค่90กว่าบาทนี้หนังหมู107บาทครับต้องหาหนังหมูทำแคบหมูแถวแถวบ้านแคบหมูก็เลยยังไม่ได้ครบทุกบ้านนะครับผมก็เลยต้องค้างไว้ครับผมสู้ราคาไม่ไหวทำแคบหมูแบบโบราณไม่ได้ยากนะครับมันจะยากตรงทำความสะอาดนี่แหละครับขูดขนทำความสะอาดอย่างดีครับผมต้องล้างหลายน้ำมากๆครับผมก็คลุกเกลือน้ำส้มสายชูแค่ทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งก็เลยล้าง ล้างประมาณ 2-3 รอบก็เอามีดโกนขูดขนออกให้หมดที่หมูทำมาไม่ค่อยสะอาดมากเท่าไหร่ต้องนั่งขูดนั่งล้างก็ใช้เวลาพอสมควรครับผมขั้นตอนนี้ล้างหนังหมูจนกว่าน้ำใสเลยครับมาจากร้านล้างแรกๆจะน้ำไม่ค่อยใสครับจะออกสีขุ่นๆผมจะล้างจนแบบน้ำใสเลยการทำอาหารหรือของกินจะลวกๆไม่ได้นะครับต้องมีความรู้และองค์ประกอบหลายอย่างพอสมควรครับคนบอกว่าให้ผมใส่เอี้ยมหาหมวกใส่อาหารสิ่งเหล่านี้ต้องทำต้องมีต้องใส่ครับถ้าผมทำกินตัวเองยังไงผมก็ขอทำแบบนั้นครับคนพึงพอใจและก็ไม่พึงพอใจไม่ได้อยู่ห้องแอร์มันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ครับผมเพราะอากาศมันร้อนพูดไปก็เหมือนเป็นข้ออ้างใช่ไหมครับก็เลยไม่อยากจะพูดเรื่องนี้มากเท่าไหร่ครับทำอาหารทุกครั้งก็จะมีคนมาพูดแบบนี้ทุกครั้งครับผมไปเอาตัวเองเป็นหลักแล้วกันครับผมถ้าใครชอบก็ซื้อถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อผมรับความติและก็ความชมนะครับทำอะไรขึ้นมาผมต้องมีกฎของตัวเองเช่นกันครับทำอาหารที่ผมทำมาผมเรียนมาครับไม่ใช่อยู่ดีๆทำเป็นไปรู้ทุกอย่างว่าควรทำอะไรและก็ไม่ควรทำอะไรทำอาหารต้อง save ตัวเองหัวจรดเท้าถ้าคุณอยากได้ร้านแบบนั้นมันมีคนทำอยู่นะครับก็ไปซื้อเขาได้ครับที่การทำของผมขอแบบบ้านๆแล้วกันครับไม่ได้ออกแบบตัวเองยึดหลักอาชีพนี้ครับผมไม่มีใครชอบผม 100% หรอกครับไม่ว่าผมจะทำอะไรถ้าผมทำตามที่คุณแนะนำเดี๋ยวคุณก็จะมีเรื่องราวให้ผมอีกแวดล้อมไม่เอื้อกับทำอาหารสิ่งแวดล้อมสกปรกมาตรฐานนู่นไม่ได้มาตรฐานนี่ยึดความเป็นจริงก็จะประมาณนี้ครับผมถ้าผมเดินตามคุณแต่วิธีทำและทุกขั้นตอนผมก็ให้เห็นครับทีคนที่ใส่หมวกใส่เอี้ยมมันก็ไม่ได้สะอาดอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับเคยทำอาหารร้านภัตตาคารมาก่อนครับก็เคยทำหลายที่ด้วยเป็นสแตนเลสอย่างดีเลย คิดว่ามันจะสะอาดอย่างที่เราคิดหรอครับ ดูดีแค่เปลือกนอก คุณได้เห็นเปลือกข้างในแล้วคุณจะเอียน มีแมงที่แบบว่าสกปรกมันก็อยู่ในนั้นทุกอย่างครับ ว่าอาหารแพงอาหารหรูร้านใหญ่ร้านดัง ที่การทำของเขาเขาก็ไม่ให้ดูเหมือนผมแบบนี้นะครับ ของที่คุณกินมันล้างกี่รอบ แล้วก็มันอุ่นกี่รอบให้คุณทานอะไรเบื้องหลังมากมาย ผมขอไม่พูดนะครับผมหยุดแค่นี้ ทุก step และขั้นตอนที่ผมทำผมมีคลิปก็ทำให้ดูว่าผมทำแบบไหน ผ่านแหล่งอาหารและร้านอาหารมาเยอะ อาหารที่สะอาดที่สุดก็คือร้านอาหารคนไม่มีครับ หรือไม่มีลูกค้าเข้าร้านครับอันยิ่งคนเข้าเยอะร้านยิ่งสกปรกครับ เขาไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาด แค่เตรียมวัตถุดิบขายวันต่อไปมันก็เหนื่อยพอแรงแล้วครับผม มันไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาด ก็เคยเปิดร้านของตัวเองเหมือนกันตราบใดคุณไม่ได้ทำกินเอง ก็จะหวังว่าจะได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะได้ การทำอาหารและให้ดูวิธีการทำวิธีการล้างวิธีการหั่นวิธีการต้ม วิธีการแพ็ควิธีการจัดส่งมันน้อยนะครับที่จะมีให้คุณเห็นเขียงหั่นของผมจะไม่ใช้เขียงไม้อุปกรณ์หม้อไหจานชาม ผมจะเน้นอุปกรณ์เหล่านี้ครับเพราะมันสำคัญมากๆสำหรับการทำอาหาร ดีแล้วผมไม่ใส่กางเกงในตัวเดียวทำเผลอๆมันอาจจะขายดีกว่านี้ก็ได้นะครับคลิปนี้ผมทำขึ้นมาเฉพาะที่เหน็บแนมผมให้ใส่โน่นให้ใส่นี่โดยเฉพาะครับผมคุณรักสะอาดผมแนะนำให้ทำด้วยตัวเองนะครับแต่ยังมีคนทำให้คุณกิน คุณอย่าคิดว่ามันสะอาดเผลอๆหมูหล่นพื้นเผลอมันอาจจะเก็บและล้างให้คุณกินใหม่ก็ได้สำหรับครัวผมมันตกปุ๊บหมาผมกินทันที ไม่หมาก็ไก่ครับทันมันหรอกครับ ถึงไอ้พวกรักความสะอาดด้วยครับผมทุกอย่างมันจะมีข้อดีและข้อเสียของมันอยู่ครับคลิปนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องแคบหมูเลยลืมไปเลยครับ ผมพูดเพลินไปหน่อย ก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ